Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I'll sell what you got. Take the cash and I'll keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, kill 'em all. And we crawl, and we crawl, and we crawl. Keep people detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in V formation. Let's pull an artery, plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation. Let me tell you about the sad man. Shut up and let me see your jazz hands.
บทกดพอแล้วหยุดอ่านก่อนครับผม สวัสดีครับพบกันนะฮะสำหรับรายการ Free Fun Good กล้าคิดกล้าถามกล้าพูดกล้าแสดงออกผมรายการนี้มาจากรายการ VR เสือกฮะมีคนบอกว่าชื่อรายการไม่เหมาะสมจึงเปลี่ยนมาอะไรนี้ครับผมวันนี้จะมาคือวันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมคุณมีอะไรจะบอกกับแม่คุณในวันแม่ปีนี้ครับผมไปดูกันเลยครับ สองทับเก้าครับผมวันนี้เราจะมาสอบถามเด็กในห้องกันนะครับ ว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับแม่ในวันแม่ปีนี้ครับผม มาถึงคนแรกครับผม ชื่ออะไรนะ
พยานิน
พี่ยานินครับวันแม่ปีนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมฮะ
เออ ก็มีครับ
บอกกับคุณแม่ว่า
รักแม่ครับ
รักแม่รักมากแค่ไหน
สั่นชิบหายเลยมึงไม่ให้กูเหยาะขา
ขอสามคำสำหรับคุณแม่สุดที่รักของคุณ เมื่อไหร่มึงจะตายวะ รักที่สุดรักที่สุดแล้ว แม่ชื่ออะไรอ่ะ ได้บอกถูก เดี๋ยวความครับ คนที่สองนะครับผม
ไม่ต้อง ถ่ายไว้เหรอ
โจอี้ โจอี้ มีอะไรอยากจะบอกกับแม่ในวันแม่ปีนี้ไหม
มีครับ
บอกว่า
รักแม่ครับ
รักแม่รักเท่าไหร่ฮะ ความประทับใจแรกที่เจอกับคุณแม่
ครั้งแรกที่เจอคุณแม่ ยิดเค
นี้เลยเหรอครับ
ขอขอสามคำสำหรับคุณแม่สุดที่รักของคุณ
รักแม่
ผมรักแม่ ผมรักแม่แบบเดี๋ยวมีแบบสีสันมากกว่านี้ได้ป่ะ
เย็ดแม่
เย็ดแม่ เราเราเรา เรา คิดไม่ออก คิดไม่ออกเรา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 ชื่ออะไร
รักแม่มาก
รักแม่มากโอเคสามคำมาเดี๋ยวหยวนไปคนต่อไปอะไรมา
สั่นแล้วบอกไม่เอาไฟใหญ่
คงชัยครับผมคงชัยแม่ได้บอกคุณแม่ไหมฮะ
ข้างหลังแม่งดาวลงข้างหน้า
พี่เบี้ยวอ่ะรักแม่ยังไงบอกดิ
ไม่รักเว้ย
ยังไงไม่ถูกแล้วแบบความประทับใจที่มีกับคุณแม่นี่เช่นอะไรบ้าง อ่ะเล่นด้วย
ว่าไก่ปะ
คุณแม่คือเล่นด้วยแล้ววันแม่ปีนี้คิดว่าอยากจะทำอะไรให้กับคุณแม่สุดที่รักของเรา ทำตัวดีกับคุณแม่ผมขอสั่งคำกับคุณแม่ รักแม่มาก สามคันละ
สามคน
อ้วนจันทา อ้วน วันแม่ปีนี้มีอะไรอยากจะบอกกับ
สัตว์
ขอสั่งความความประทับใจกับคุณแม่ อ้วนคุณมีแม่คนเดียวอ่ะดิ แล้วคุณเนี่ยขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์กับคุณแม่คุณ รักแม่อีกแล้วไม่มีใครแบบลงหน้าจุ๊บๆเลย แล้วคนต่อไปใครดีธรรมชาติดีกว่า
อ๋อเนี่ยตากล้องเก่าอ่ะ
ชัดเจนนะตากล้องเก่ามีอะไรจะบอกคุณแม่ไหมฮะ รักแม่ฮะ รักยังไงอะ ความประทับใจแรกที่เจอคุณแม่ รักแม่จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเอาเลยเฮียเดชเนี่ย
ความความประทับใจกับคุณแม่
เออน่าประทับใจมาก
น้ำตาไหลเลยดิ แล้วขอสำหรับบอกคุณแม่สุดที่รัก
ไม่ได้ดีอะไรเลย
โว้ย อะไรเราขอสำหรับ แม่จัง รักแม่จัง ต่อไปกับซีเดตซีเดตเอาไปแล้วแทนที่แล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
แป๊บ
ซีเดต อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ในวันแม่ปีนี้ไหมฮะ รักแม่แล้วความประทับใจที่เจอคุณแม่ครั้งแรกอะ ความประทับใจกับความประทับใจกับคุณแม่
ปิดดิปิดดิ
ตาไหลความประทับใจ
กดข้างๆไม่กูกำลังจะปิดเพลง
แม่เลยนะความประทับใจกับแม่คืออะไรนะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
คืออะไรวะขอสามารถคุณแม่สุดที่รักของคุณ อะไรวะ
เอาเหี้ยใช้เลยเนี่ย
อะไรอะไร ขอสามารถคุณแม่ รักแม่จุ๊บสุภชัย
เล่นมากไอสัตว์
มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่สุดที่รักไหมฮะ
คิดถึงแม่ครับ
แม่แม่ไปไหนแม่ไปไหน
ดราม่าไอ้เหี้ย
แม่ไปไหน มีอะไรอยากจะบอกกับมีอะไรอยากเอ้ยวันแม่ปีนี้อยากทำอะไรให้กับคุณแม่เป็นพิเศษไหม ขอตังค์ครับ แล้วขอให้สัมภาษณ์กับคุณแม่สุดที่รักขอตังค์แม่ ขอตังค์แม่
เย็ดเค
ไปครับ
มีหน้าม้าด้วยเหี้ย
บอม วันแม่ปีนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหม รักแม่มากอ่าแล้วความประทับใจที่เจอคุณแม่ครั้งแรกอะ ความประทับใจอ่ะความประทับใจกับแม่ ใจกับแม่ยังไง ก็แม่คือแม่เออแม่คือแม่ แล้วขอสั่งคำตอบคุณแม่สักทีครับ รักแม่มากรักแม่นาค
รักแม่นาค
ระวังนะรักพี่มากเดี๋ยวอีนาคจะมาตบไม่ใช่ จ๊อบ แม่ไหมว่าแม่อยู่ทางบ้านเนี่ยเล่นเด็กอยู่ครับเล่นเด็กอยู่ครับแม่ แล้วความประทับใจเจอคุณแม่ครั้งแรก
โหแม่งหัวบัง
ขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อยคุณแม่ ขอตังค์หน่อย เช็คเฮชอ รู้สึกไงอ่ะอยากมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ในวันแม่ปีนี้ไหมครับ มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมอ่ะ
อยากบอกว่า
หนูเป็นเตย
หนูคือใบเตยค่ะ หนูรู้แล้ว
แม่หนูรู้แล้ว
เต้นนั้นเต้นนั้น
อ่ะพี่อยากจะบอกคุณแม่ไหม อยากบอกคุณแม่ไหม บอกว่าอะไรอ่ะ
รักแม่
หนูรักแม่ความประทับใจเจอคุณแม่ครั้งแรก
จะเต้นนั่นอกให้ดู
เอออ่ะขอสามคำกับคุณแม่ ขอสามคำให้คุณแม่
รักแม่
รักแม่ค่ะ นี่ต่อไป คณาวุฒิวุฒิวุฒิใช่ไหมคณาวุฒิ รู้สึกยังไงกับคุณแม่ครับผม
เพราะว่าด่าทุกวันเลยครับ
ด่าทุกวันเนาะวันแรกวันนี้อยากทำอะไรให้คุณแม่เป็นพิเศษไหม ไม่มี แล้วขอสำคัญกับคุณแม่ของคุณ
ทีมรายการมากี่คน
แม่ด่าเยอะจังฟังไว้นะลูกคุณแม่เอาคุณแม่มาเผานะครับฟังไว้ครับฟังไว้ครับผม โอเคครับผมไปครับ ครับผมแต่วันนี้ครับผมหลายคนก็คงจะรู้แล้วว่าเด็กหลายคนอยากจะบอกคุณแม่ว่าไงรักแม่มากขอตังค์แม่แม่หนูเป็นเตยนะครับผมก็ยาวๆเอาไปไปไปดูช่วงต่อไปของรายการครับ ช่วงมุกเซียวจาก Free Fun Good คุณครับ ครับ คุณรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรือรบเข้าจอดที่ท่าเรือไม่ได้
ไม่รู้ครับ
ฮะ อยากรู้ไหมฮะจริง อยากรู้ไหมทำไมถึงเข้าไม่ได้
อยากครับ
เพราะว่าสักกระเบือยันเรือรบอยู่อะ
แปลกครับ
ช่วงกิจกรรมยามว่างของเด็กสุดเท่ครับผมดูแล้วผม
ทำไมขาวดำวะ ครับผมครับผมครับ
กิจกรรมยามว่างอันดับหนึ่งคือ เล่นยูกิ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญของเราอ้วนพรหมจันทราอ้วนครับเล่น เล่นยูกิมากี่ปีแล้วอ่ะสองล้านปี
ปีนึงได้แล้วฮะ
สนุกไหมอ่ะ
ก็ใช้ได้ครับผม
ยังไงมันเล่นยังไงอธิบายให้กล้องฟังหน่อยได้ไหม
อธิบายให้กล้องฟัง
เอ๊ะให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหม
ก็ ง่ายๆอะ
ตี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 จบครับอันดับสองเล่นโทรศัพท์ คนอันดับสองแล้วผมเล่นโทรศัพท์ผมคนนี้ครับชัดชน มือวางอันดับสองของรายการ Speed Fighter ครับผมเป็นแบบคนติดเกมอันดับหนึ่งของห้องเราคุณโยนนะผมรู้สึกไงแบบคุณแน่นตำแหน่งเนี้ยคือแบบเล่นเกมเก่งที่สุดในห้อง
อ๋อคนมันโหดอะครับ
แล้วรู้สึกว่าไงโทรศัพท์เกมโทรศัพท์เนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไง
มันดึงดูดใจอ่ะ มันเทพดีอ่ะ
เนี่ยแบบมันขาวมันยังไง
แอบดูหนังโป๊ได้อ่ะ
โอ้พระเจ้า สามอ่านหนังสือครับผมอ่านหนังสือนอนหนังสือแห่งห้องผมนะครับผมชัชกรสุวรรณโชค ต้าครับ ต้าคิดว่ายังไงเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยมันมีเสน่ห์ดึงดูดใจอะไรยังไง ให้คุณแบบอ่านหนังสือทุกเที่ยงเลย
สนุกไหมครับ
ทำไมมันมันแบบมันมีเสน่ห์คือแบบสนุกดึงดูดใจเราได้อย่างนั้นเหรอ แล้วแบบหนังสือประเภทไหนที่ชอบอ่าน
ประเภท
แฟนตาซี แฟนตาซียังไงมันแบบมันจะมีขาแบบโอ้โหแบบสะบึมบึ้มมาก
โก้มึงสิครับแฟนตาซีก็
แฟนตาซียังไงบอกหน่อยผมไม่เข้าใจ
แฟนตาซีก็พวกแฮร์รี่พอตเตอร์มั้ง
อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์คุณรู้จักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโพสเลยเดี๋ยวโพสเลยเดี๋ยวโพสเลย
ครับผม อันดับสามก็ขอบคุณคุณชัชกรมากนะครับผม อันดับสี่อ่ะ นั่นแหละ อันดับสี่อ่ะ
แดกข้าว
นอนอันดับสี่ กินขนมในห้องเรียน
เข้ามาพอดี
โอเลี้ยง
อยากออกไม่อยากออก
อันนี้โอเลี้ยง คือยังไงอ่ะการที่เราเอาขนมมากินในห้องเรียนเนี่ยมันผิดกฎไม่ใช่เหรอ มันผิดกฎแล้วทำไมอยากมากินอ่ะ
คนในชอบแหก
กฎอะไรเพราะว่าอะไรกฎมีไว้
แหก
แล้ว ก็คุณลุกขึ้นมาเนี่ยคุณก็รู้อยู่ว่าโดนเพื่อนแกล้งคุณจะออกมาไหม
ก็พอรู้นะกล้องแม่งยังแย่
มันมีขนมมันมีเสน่ห์ดึงดูดใจยังไง
มึงอยู่ในที่อะไร
อ่ะ ขนมมันมีเสน่ห์ดึงดูดใจยังไง
เฮ้ยกูว่ามึงรีบแดก มึงแดกให้หมดก่อนเร็ว รสชาติอร่อยมีสีสัน ๆเดี๋ยวกูช่วย
หมดราคาจบ
หมดแล้ว
ต่อไปก็เลยขอบคุณคุณโอมากครับผม พอละ
อันดับที่ห้า
อันที่ห้า หมอบในห้องเรียนหรือนอนในครับผม คุณว่านอนเนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงนอนในห้องเรียน
ทะเลไงไม่รู้เลยที่กูนอนอะกูง่วงพอใจไหม
สามคำนะสามคำ
คนอื่นไม่เห็นถามเลย กูอยากนอน
กูอยากนอน อ่ะสำหรับรายการวันนี้ก็จบไปเลย คงใช้ อ่ะพี่
กูไม่กดพอด้วย
มีอะไรจะบอกคุณแม่ที่รักไหม แม่เอ้ย ไม่บอกคุณแม่ไหมฮะ
ข้างหลัง